เช้านี้ผมกินอันนี้ เป็นผักขม อมชีสนะครับ
อบอบ
อ่ะอบ อบชีสเดี๋ยวครับ ระหว่างรอก็ เล่นโทรศัพท์
มันบังหน้าจอ
โอ้ย โอ้ เลื่อนไม่ได้ ปัญญายุทธ
โอเค Google รีวิวเพลงเลยนะที่มันร้องว่ามกรากุมภามีนาเมษาโอเค Google รีวิวเพลงเลยนะที่มันร้องว่ามกรากุมภามีนา
เลื่อนดู มกรากุมภามีนาเมษา
เมษาพฤษภา
แต่มีนา
มิถุนากร
นา
กฎา
นา
สิงหา
นานา
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วก็ซาซาเกโยโมก็ไปมกรา
นา ก็เลย ไปมกรา
ตึง
ตึ้งตึ้ง
มีไหมเพลงเนี้ย
ได้ปะ
ฟังเหมือนเพลงไหนสัก
เลยนะ
แป๊บเดียวเดิน ไป ดูไหน
ได้แล้ว ผักขมได้แล้วหอมไหม
ยังไม่ทันได้กินเลยบอกหาถามแล้ว
อะไรไม่ได้กลิ่นเนาะจมูก เพี้ยนมันเนี่ย
มั้ง
นี่ มาแล้วมาแล้วอ่ะ
โอ้ย
ร้อนนะ ร้อนนะร้อนนะ
โอ้ยได้แล้ว
ร้อนนะจ๊ะ ร้อนนะจ๊ะร้อนนะ
ก็ไปก็ดูต่อ
นี่อ่ะหนีเร็วเอาโทรศัพท์หนี
จะร้อนไปแล้ว
ร้อนสีนี่ไง โอ้เฮ้ย
มันโชว์ไปแล้วทีหนึ่ง
อะไรนะ
มันโชว์ไปแล้ว
ผักขมอบชีส
โอ้ ได้แล้ว
ปรับปรุงปรุงก่อนนะ
ไม่ร้อนอยู่นะ
อืม ร้อน
ตั้งถึงอันนี้เลยฟิตเลอร์อะ
อืม กินเลยชิมดูซิว่าชอบไหม
อืมอืมอืม โอ้ยยืดจริงๆโอ้ยโอ้ยจริงๆ
ไหวอ่ะ ตกใจอีกแล้ว โอ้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 
อืม เขาจะหยุดเพื่อวันปิดปิยะอืมนี่ก็เป็น
หืมทำไมกินขนมปังหมาม้าเหมือนจะไม่ไหม้ สงสัยไปโดนขอบแน่ๆเลย
ไม่ไม่
ก็ไม่ดิไม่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 หมาม้าชอบกินขนมปังกรอบตอนเช้า กินกับกาแฟ
คือ
กาแฟ
คือคือไม่ไม่
ไม่ไม่เฮ้ยเป็นไร
ร้อน
ร้อน ก็บอกแล้วให้เป่าก่อน ตาปีเลย ตายแล้วลิ้นพองไหม ลิ้นพองเปล่า เฮ้ อื้อหือ ก็บอกว่าให้เป่าปุงปุงก่อน
อืมอร่อยอยู่
ชีส ชีสมันก็หอมหอมนะ ใช่ป่ะ ชีสหอมหอมแล้วได้แถมได้กินผักอีกใช่เปล่า อืม กินไป
ได้อะไรนะคิดก่อนได้ทั้งไขมันแล้วก็
วิตามิน
เออใช่วิตามิน
ได้กินผัก
ในในนั้นก็มีในห้าหมู่ด้วยเออใช่มันวันนี้เป็นวัน
แสดงว่าเรียนมายังไม่ลืมไง
อืมเพิ่งเรียนมาเอง
เรียนวิทยาศาสตร์มายังไม่ลืมใช่ไหม
อืม
อาหารห้าหมู่เนี่ย
แต่ลืมไปบางอันก็คือเอหมูที่สามกับหมูที่
หมู่หมู่ไม่ใช่หมู
สอง เอาเหรอเป็นพวกหมูเหรอแล้วถ่ายคลิปอยู่ด้วย
หมู่หมู่ เนี่ยแหละ บ้องบ้องก็อย่างเงี้ยแหละฮะ เขามีแต่ตุ๊กตาบองบองกับไอ้ไม้บองแบงที่หม่าม้าชอบเรียก ส่วนน้องปุณก็คือน้องปุณบองบอง
<laughs>
<laughs> ถูกไหม
เออใช่ <laughs> มั้ง
ถ้าทุกคนได้ยินเสียงเพลงรำไทย เพลงไทยๆไม่ต้องตกใจนะคะ วันนี้แถวบ้านเราเขามีทำบุญให้กับเสด็จพ่อรอห้า
มัน อืม
ไม่ต้องตกใจไม่มีอะไรไปมากกว่านี้
คือแบบ ทำแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ใช่สิ่งลี้ลับแต่อย่างใด
วันนี้คือวันปิยะนะครับ ก็เลยมีเสียงเพลงแบบนี้
เขาทำบุญ อืมหม่าม้ากินขนมปังกรอบแต่ขอบมันไหม้นิดนึงขนมปังกรอบ
ใช่ กินเลย กินทั้งหมดชิ้น
ทาเน
<laughs>
ยนี่
กับชาแยมสตรอเบอรี
ขนมปังกรอบทาเนยกระทาแยมใกล้หมดแล้ว
่ ตอน
หม่าม้าหม่าม้าจะกินทุกเช้า
ตอนเวลาเรียนก็มาก็ทำขนมปังปิ้งให้ ใช่ไหม
ถูกต้องเนยนี่หมดไปเป็นก้อนนี้เป็นก้อนที่สามแล้ว ตั้งแต่เรียนออนไลน์อยู่บ้านเฮ้ยกินอะไรดีเนาะกินอะไรดีนะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนกินเสร็จนะครับ